ท่านเคยรู้สึกไหม ว่าแม้เราจะวางแผนทุกอย่างอย่างรอบคอบ แต่บางสิ่งกลับหลุดจากปลายนิ้วไปเสมอ ราวกับมีฟ้าลิขิตที่เรามองไม่เห็น และเคยสงสัยไหม ว่าแม้โชคชะตาจะขีดเขียนเส้นทาง เหตุใดใครบางคนถึงยังเดินด้วยความมุ่งมั่นไม่หยุดยั้ง ข้าจะเล่าให้ท่านฟัง เรื่องของชายผู้ที่ไม่ได้เอาชนะโชคชะตา แต่เข้าใจมันและใช้มันเป็นพลัง เรื่องของขงเบ้ง ผู้ที่วางแผนจนโลกสะเทือน แต่ยังยอมก้มศีรษะให้กับสัจธรรมของฟ้า
ถ้ำโงลังกั๋ง จุดเริ่มต้น แห่งการเตรียมพร้อม ย้อนกลับไปในยุคที่แผ่นดินจีนเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หลังจากการปรับโครงสร้างราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ซึ่งเริ่มต้นจากความไม่สงบในปีคศ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ และการปรับเปลี่ยนขั้วอำนาจที่ตามมา เหล่าผู้นำท้องถิ่นต่างช่วงชิงบทบาท สร้างความไม่แน่นอนไปทั่ว สามก๊กไม่ได้เป็นเรื่องราวของการขับเคลื่อนบทบาท และการเปลี่ยนฐานอำนาจ แต่ยังเป็นมหากาพย์แห่งปัญญา กลยุทธ์ และการหยั่งรู้ถึงธรรมชาติของการพัฒนา ที่ซึ่งบุคคลมากมายได้สำแดงความสามารถและข้อจำกัดของตนเอง และในบรรดาเหล่าผู้บริหารและนักปราชญ์ทั้งหลาย ที่รู้จักกันในนามจูกัดเหลียง คือชื่อที่โดดเด่น ราวกับดาวเหนือที่นำทางในยามราตรี หลายคนอาจเข้าใจผิดว่า เป็นเพียงนักวางแผนที่ชาญฉลาด แต่แท้จริงแล้วเบื้องหลังความสามารถอันเป็นเลิศของเขา คือปรัชญาชีวิตที่ลึกซึ้ง เกี่ยวกับการยอมรับและการลงมือทำ นั่นคือความเชื่อในจังหวะแห่งชีวิต และการกระทำของมนุษย์ที่ต้องทำงานร่วมกันอย่างกลมกลืน
เราจินตนาการถึงชีวิตของขงเบ้ง ก่อนที่เขาจะออกสู่โลกกว้าง บันทึกทางประวัติศาสตร์ระบุไว้ว่า เขาใช้ชีวิตอยู่อย่างสันโดษในถ้ำโงหลังกัง ในหลงจง ใกล้เมืองเซียงหยางมณฑลหูเป่ยในช่วงเวลานั้น ประมาณปีคศสองร้อยต้นๆ เขาไม่ได้สนใจเข้ารับบทบาททางการกับผู้นำคนใด แม้ว่าจะมีชื่อเสียงในเรื่องความสามารถ และประวัติศาสตร์ยังเล่าว่า มีผู้คนมากมาย รวมถึงปัญญาชนชั้นสูงในยุคนั้น เช่นสุมาเต็กโช ชีซี ชุยโจผิง และซือมาหุย ที่ต่างยกย่องและมองเห็นถึงศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดในตัวเขา ในฐานะผู้บริหารแผ่นดิน ผู้สามารถพลิกฟื้นสถานการณ์ที่ท้าทายได้ เขาใช้เวลาศึกษาตำราโบราณ ดาราศาสตร์ ภูมิศาสตร์ กฎหมาย การบริหารจัดการและหลักการบริหารผู้คนอย่างถ่องแท้
การที่เขาเลือกที่จะเก็บตัว ไม่รีบร้อนเข้ารับใช้ใคร ทั้งที่หลายคนต่างต้องการตัว สะท้อนถึงกลวิธีการคิดที่ลึกซึ้ง เขาไม่เพียงแต่หาความรู้ แต่ยังรอคอยจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมที่สุด พร้อมกับประเมินสถานการณ์ทางการเมือง และกำลังของแต่ละฝ่ายอย่างรอบคอบ เพื่อให้การลงมือทำนั้นทรงประสิทธิภาพสูงสุด นี่ไม่ใช่การรอคอยจังหวะเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการเตรียมพร้อมอย่างตั้งใจ ด้วยความอดทนอันยิ่งยง เพื่อรับมือกับสิ่งที่กำลังจะมาถึง เปรียบได้กับการที่เราทุกคนใช้เวลาพัฒนาตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การลงทุนในความรู้ หรือการฝึกฝนวิธีคิดให้คมคาย เพื่อเตรียมรับมือกับโอกาสและความท้าทายที่รออยู่เบื้องหน้าในชีวิตจริง
สามก๊กบทเรียนแห่งวิสัยทัศน์และการปรับใช้ เมื่อเล่าปี่ประสบภาวะยากลำบาก ในการสร้างฐานอำนาจได้ยินชื่อเสียงของขงเบ้งจากบุคคลที่เขานับถือ วรรณกรรมสามก๊กบรรยายว่าเล่าปี่ตั้งใจออกเดินทางไปเชิญถึงสามครั้งสามครา โดยสองครั้งแรกเล่าปี่ไม่พบขงเบ้ง แต่ในครั้งที่สามประมาณปีคศสองร้อยเจ็ด ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่รู้จักกันในชื่อสามก๊กคราที่สาม เล่าปี่ได้เดินทางฝ่าหิมะและอุปสรรคต่างๆ ไปยังถ้ำโงลังกั๋ง ในที่สุดก็ได้พบกับขงเบ้งผู้กำลังพักผ่อนอยู่ เมื่อขงเบ้งตื่นขึ้น เล่าปี่ได้แสดงความนับถืออย่างสูง และร้องขอให้เขาออกช่วยสร้างสรรค์แผ่นดิน ท่าทีของเล่าปี่ในครั้งนั้น เป็นดังการตอกย้ำถึงภาวะผู้นำอันยิ่งใหญ่ คือการมองเห็นศักยภาพที่ซ่อนเร้นในผู้อื่น ความอดทนในการรอคอย และความถ่อมตนในการยอมรับความรู้ความสามารถของผู้อื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้นำที่แท้จริงต้องมี เพื่อดึงศักยภาพทีมออกมาให้ได้มากที่สุด ความมุ่งมั่นของเล่าปี่ เป็นพลังที่สามารถดึงดูดปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างขงเบ้ง ให้ออกมาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ และเมื่อขงเบ้งตัดสินใจรับบทบาท บันทึกทางประวัติศาสตร์ระบุว่า เล่าปี่ก็ให้ความไว้วางใจในตัวขงเบ้งอย่างเต็มเปี่ยม ถึงกับกล่าวว่าการมีจูกัดเหลียงก็เหมือนปลาได้น้ำ ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงการยอมรับและความเชื่อมั่นในศักยภาพของบุคลากรอันไร้ข้อกังขา อันเป็นรากฐานสำคัญของความสำเร็จในภายภาคหน้า การที่ขงเบ้งตัดสินใจออกจากถ้ำโงลังกั๋งนั้น ไม่ใช่เพราะเขาเชื่อว่าจังหวะแห่งชีวิตกำหนดไว้เพียงเท่านั้น แต่เพราะเขาเห็นถึงโอกาสที่สอดคล้องกับความรู้ ความสามารถที่เขาสั่งสมมา
ประวัติศาสตร์ระบุว่าการทำนายนี้ไม่ใช่การนั่งรอจังหวะเพียงอย่างเดียว เขายังคงต้องวาง กลยุทธ์อันแยบยลร่วมกับจิวยี่ ทั้งการใช้แผนหลอกล่อโจโฉให้ผูกเรือเข้าด้วยกัน เพื่อส่งเสริมการแพร่กระจายของความไม่มั่นคง การใช้แผนเพลงกลยุทธ์เผากองเรือด้วยเรือที่บรรทุกเชื้อเพลิง ผู้นำอาวุโสของง่อก๊ก แกล้งทำเป็นสวามิภักดิ์และนำกองเรือเพลิงเข้าสู่ปฏิบัติการ การดำเนินกลยุทธ์เกิดขึ้นในคืนที่ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแรง ทำให้กองเรือของโจโฉถูกปกคลุมด้วยเปลวเพลิง จนต้องปรับทัพอย่างเร่งด่วน นี่ไม่ใช่การพึ่งพาจังหวะชีวิตเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างสรรค์โอกาสด้วยปัญญาอันล้ำลึก ที่หยั่งรู้วิถีธรรมชาติ และความพยายามอันสุดยอดของมนุษย์ เป็นการตอกย้ำว่า แม้จังหวะชีวิตจะเอื้ออำนวย แต่หากปราศจากการลงมือทำอย่างชาญฉลาดและรวดเร็ว โอกาสนั้นก็จะผ่านไปอย่างเปล่าประโยชน์ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงหลักการสำคัญในการใช้ชีวิตของเราทุกคน นั่นคือกลยุทธ์การคิด การที่เราจะประสบความสำเร็จได้ ไม่ใช่แค่มีความรู้ แต่ต้องรู้จักนำความรู้นั้นมาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์จริง รู้จักปรับเปลี่ยนแผนการ เมื่อเจออุปสรรคที่ไม่คาดฝัน และที่สำคัญคือ ความยืดหยุ่นทางคิดในการเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การลงทุน หรือแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัว เราต้องตระหนักว่า บางสิ่งเราควบคุมได้ บางสิ่งเราควบคุมไม่ได้ สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับและปรับตัว
แต่สิ่งที่เราควบคุมได้ เราต้องลงมือทำอย่างเต็มที่ และไม่ย่อท้อ ความท้าทายในจิตใจ เมื่อจังหวะชีวิตท้าทายแผนการ อย่างไรก็ตาม เส้นทางชีวิตของขงเบ้งก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป มีหลายครั้งที่แผนการของเขาถูกจังหวะแห่งชีวิตเข้ามาทดสอบ ลองนึกถึงเหตุการณ์หลังยุทธการผาแดง เมื่อโจโฉถอยทัพ วรรณกรรมสามก๊กบรรยายว่าขงเบ้งได้ทำนายเส้นทางหลบหนีของโจโฉได้อย่างแม่นยำ โดยคาดการณ์ว่าโจโฉจะเลือกเส้นทางที่ยากลำบากที่สุด เพราะคาดไม่ถึง และสั่งให้กวนอูไปซุ่มรอเพื่อดำเนินกลยุทธ์สำคัญ พร้อมเตือนว่าความผูกพันในอดีต อาจทำให้ท่านไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เต็มที่ แผนการของขงเบ้ง คือการสร้างสมดุลอำนาจในแผ่นดิน ไม่ให้ผู้นำท่านใดมีอิทธิพลมากเกินไป อันจะนำไปสู่ความไม่มั่นคงที่ยืดเยื้อ การที่โจโฉรอดไปได้ จึงเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์มหภาค แต่ขงเบ้งก็ตระหนักดีว่าบุคลิกภาพของกวนอูที่ยึดมั่นในคุณธรรม และความกตัญญูที่โจโฉเคยมีให้ในอดีต อาจทำให้เขาไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างที่ตั้งใจไว้ กวนอูในที่สุดก็เลือกที่จะปล่อยโจโฉไปตามความรู้สึกส่วนตัว นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ข้อจำกัดของมนุษย์ที่แม้แต่ขงเบ้งผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่อาจควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ แต่เขาก็ยังคงสามารถใช้ประโยชน์จากข้อจำกัดนี้ในเชิงกลยุทธ์ได้ เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของจิตวิทยาในการทำความเข้าใจผู้อื่น รวมถึงการยอมรับในข้อจำกัดของตนเองและผู้อื่นด้วย
แผนการที่ยอดเยี่ยมเพียงใด ก็ย่อมมีจุดที่ต้องปรับ หากเราไม่อาจเข้าใจแรงจูงใจที่ซ่อนเร้นในจิตใจของผู้ลงมือทำได้ดีพอ และบทเรียนนี้ยังสอนให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการความคาดหวัง ไม่ใช่แค่กับผู้อื่น แต่กับตัวเราเองด้วย แม้เราจะวางแผนมาดีแค่ไหน แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง มักจะมีปัจจัยที่ไม่คาดฝันเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ ซึ่งบางครั้งก็คือธรรมชาติของมนุษย์เอง และนี่คือจุดที่สุขภาพจิตของผู้นำถูกทดสอบ การยอมรับในความผิดพลาดหรือผลลัพธ์ที่ไม่เป็นไปตามคาดหวัง และการก้าวต่อไปโดยไม่จมอยู่กับความเสียใจ คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ผู้ที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง ไม่ใช่ผู้ที่ไม่เคยประสบความท้าทาย แต่คือผู้ที่ลุกขึ้นเดินต่อได้เสมอ ภายหลังยุทธการผาแดง แม้จะประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเล่าปี่และเงาะก๊กก็ไม่ได้ราบรื่นนัก ประวัติศาสตร์ระบุว่า โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการแย่งชิงเกงจิ๋วซึ่งเป็นหัวเมืองยุทธศาสตร์สำคัญที่เงาะก๊กต้องการคืน บันทึกทางประวัติศาสตร์ยังเผยว่าขงเบ้งได้แสดงบทบาทของนักการทูตผู้ปราดเปรียงอย่างแท้จริง เขาใช้ความสามารถในการเจรจาต่อรอง และการทำความเข้าใจผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย เพื่อประคับประคองความร่วมมือระหว่างจกก๊กและเงาะก๊กให้คงอยู่ แม้จะมีความตึงเครียดและบางครั้งถึงขั้นเผชิญหน้ากัน การรักษาพันธมิตรที่เปราะบางนี้เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการอยู่รอดของจกก๊ก และสะท้อนถึงกลยุทธ์ที่เหนือกว่าการใช้กำลังเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการใช้ปัญญาในการสร้างและรักษาสมดุลทางการเมือง
ขงเบ้งเป็นผู้สร้างสรรค์และจัดการแผ่นดิน หลังจากการจัดตั้งจ๊กก๊กประมาณปีคริสตศักราช สองสองหนึ่ง และการจากไปของเล่าปี่คริสตศักราช สอง สองสาม ทิ้งภาระหนักอึ้งไว้บนบ่าของขงเบ้ง ในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนเล่าเสี้ยนผู้เยาว์ ประวัติศาสตร์ระบุชัดเจนว่า ขงเบ้งไม่ได้เป็นเพียงผู้บัญชาการผู้เกรียงไกร แต่เขาก้าวขึ้นสู่บทบาทของอัครมหาเสนาบดีผู้แบกรับภาระหนักอึ้งในการบริหารจัดการประเทศทั้งหมด การตัดสินใจทุกย่างก้าวของเขากำหนดชะตาชีวิตของจ๊กก๊ก ขงเบ้งได้แสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำอันยิ่งใหญ่ในการสร้างสรรค์และบูรณะแผ่นดินที่อ่อนแอให้แข็งแกร่ง เขาจัดระเบียบกฎหมายให้ยุติธรรมและชัดเจน โดยมีบทบาทที่เด็ดขาดแต่เป็นธรรม เพื่อให้ประชาชนสามารถดำรงชีวิตได้อย่างสงบสุข และมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เขาพัฒนาระบบการเกษตรอย่างจริงจัง ส่งเสริมการชลประทาน โดยเฉพาะในพื้นที่เสฉวน ซึ่งเป็นอู่ข้าวอู่น้ำสำคัญ เพื่อให้จ๊กก๊กมีเสบียงเพียงพอ ต่อการดำรงอยู่และดำเนินกลยุทธ์ และจัดการการคลังอย่างรัดกุม เหล่านี้คือการลงมือทำอย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับดินแดนที่เปราะบาง โดยไม่พึ่งพิงแต่จังหวะชีวิตเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการวางแผนและลงมือทำอย่างเข้มแข็ง ในช่วงนี้เอง ขงเบ้งยังต้องเผชิญกับความท้าทายจากชนเผ่าทางใต้ที่ก่อความไม่สงบ ประวัติศาสตร์บันทึกว่า ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกล และเข้าใจสถานการณ์ของชนเผ่าท้องถิ่น เขาตระหนักว่าการคลี่คลายสถานการณ์ด้วยกำลังเพียงอย่างเดียว จะนำมาซึ่งความไม่ลงรอยและปัญหาไม่สิ้นสุด
เขาจึงเลือกใช้กลยุทธ์ที่เหนือกว่าการเผชิญหน้าโดยตรง นั่นคือ การจัดการสถานการณ์เบ้งเฮกด้วยกลวิธีเจ็ดจับเจ็ดปล่อย ประมาณปีคศ สองสองห้า ซึ่งเป็นผู้นำชนเผ่าทางใต้ วรรณกรรมสามก๊กบรรยายว่า จับตัวเบ้งเฮกได้ถึงเจ็ดครั้ง แต่ก็ปล่อยตัวไปทั้งเจ็ดครั้ง ด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในจิตวิทยาของมนุษย์ และความเชื่อมั่นว่า การชนะใจคนสำคัญกว่าการชนะการดำเนินกลยุทธ์ การกระทำนี้ไม่ใช่เพียงการแสดงเมตตา แต่เป็นการแสดงถึงความเหนือกว่าทางปัญญา ที่ทำให้ผู้นำต้องยอมรับด้วยใจจริง เพราะเบ้งเฮกได้เห็นถึงความสามารถที่เหนือกว่าของขงเบ้งในการวางแผน และความเมตตาที่เหนือกว่าในการปกครอง ในที่สุดเบ้งเฮกก็ยอมรับในอำนาจ และกลายเป็นพันธมิตรที่จงรักภักดี เป็นกำลังสำคัญในการรักษาสันติภาพทางใต้ นี่คือบทพิสูจน์ถึงกลวิธีคิดที่ไม่ยึดติดกับวิธีการเดิมๆ แต่เป็นการใช้ปัญญา ความอดทน และความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ เพื่อสร้างสันติภาพและความมั่นคงในระยะยาว ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญอย่างยิ่ง ก่อนที่เขาจะสามารถคิดถึงการดำเนินกลยุทธ์ในภาคเหนือได้ สะท้อนให้เห็นว่าผู้นำที่แท้จริงไม่ได้เป็นแค่ผู้สั่งการ แต่คือผู้สร้างสรรค์ ผู้บริหาร และผู้รวมใจคน
การเรียนรู้จากความท้าทายบ่อเกิดของปัญญาที่แท้จริง ก่อนที่ขงเบ้งจะเริ่มแผนการดำเนินกลยุทธ์ในภาคเหนือครั้งแรก ประมาณปีคศ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ประวัติศาสตร์บันทึกว่า เขาได้เขียนฎีกาออกศึก หรือชูสีบาว อันเป็นจดหมายอันศักดิ์สิทธิ์ ถึงเล่าเซียน จักรพรรดิแห่งจกก๊ก บรรยายถึงความภักดีอันแรงกล้าของตนต่อราชวงศ์ฮั่นกำลังโรยรา และความจำเป็นในการรับมือกับวุยก๊กเพื่อกอบกู้แผ่นดิน นี่ไม่ใช่แค่เอกสารราชการธรรมดา แต่เป็นดั่งพินัยกรรมแห่งจิตวิญญาณ ที่เปี่ยมด้วยปรัชญาแห่งความเสียสละ และภาวะผู้นำที่ตระหนักถึงภาระอันยิ่งใหญ่ที่แบกรับไว้ การกระทำนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ และวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการบรรลุเป้าหมายสูงสุด นั่นคือการรวมแผ่นดิน ความท้าทายไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นบทเรียนอันล้ำค่า ประวัติศาสตร์ระบุว่าขงเบ้งเองก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในทุกการดำเนินกลยุทธ์ในภาคเหนือ แต่ทุกครั้งที่ประสบความท้าทาย เขาจะเรียนรู้ ปรับปรุง และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ นี่คือวิธีคิดของผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการพิจารณาถึงจุดอ่อนในกลยุทธ์ หรือการประเมินสถานการณ์อย่างรอบด้านยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ความพยายามในการดำเนินกลยุทธ์ในภาคเหนือหลายครั้งของขงเบ้ง เพื่อรับมือกับวุยก๊ก ระหว่างปีคศ สองร้อยยี่สิบแปด ถึง สองร้อยสามสิบสี่ ประวัติศาสตร์ระบุว่า เขาได้นำกำลังพลบุกขึ้นเหนือถึง ห้า ครั้ง บางตำราว่า หก ครั้ง โดยเป้าหมายคือ การฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น ซึ่งเป็นปณิธานสูงสุดของเล่าปี่ และแม้ว่าเขาจะประสบปัญหาด้านกำลังพลที่ด้อยกว่า และเส้นทางส่งเสบียงที่ยากลำบาก ซึ่งเป็นความท้าทายที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ขงเบ้งก็ได้พยายามคิดค้นและปรับปรุงระบบ การส่งกำลังบำรุงอย่างไม่หยุดหย่อน เขายังใช้กลยุทธ์มากมาย เช่น การใช้กลศึกในการควบคุมสถานการณ์ การพยายามสร้างสถานการณ์ที่เอื้ออำนวย และยังคงส่งกำลังพลเข้าดำเนินการอย่างไม่ย่อท้อ แต่ก็มีปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้เข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ เช่น
กำลังพลที่เหนือกว่าของวีก๊กที่มักจะตั้งรับอย่างแข็งแกร่ง ความผิดพลาดของแม่ทัพนายกองบางคน อย่างม้าเจ๊ก ที่ยุทธการเกตเต๋ง ซึ่งขงเบ้งต้องยอมรับความผิดพลาดนี้ และลงโทษตนเองด้วยการลดขั้นบรรดาศักดิ์แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบในฐานะผู้นำและความพร้อมที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเองและลูกน้องเพื่อแก้ปัญหาส่งเสบียง วรรณกรรมสามก๊กบรรยายว่าขงเบ้งได้คิดค้นนวัตกรรมอย่างโคไม้และม้ากรนหรือ Wooden Ox and Flowing Horse ซึ่งเป็นเครื่องมือช่วยลำเลียงเสบียงที่มีประสิทธิภาพสูง แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวและคิดค้นเทคโนโลยี ขงเบ้งก็ยอมรับในข้อจำกัดเหล่านี้ และไม่เคยหยุดที่จะพยายามหาหนทางใหม่ๆ จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตที่ทุ่งราบอู่จ้าง ประวัติศาสตร์ระบุว่าตลอดการดำเนินกลยุทธ์ในภาคเหนือนี้ เป็นช่วงเวลาที่ขงเบ้งต้องทำงานอย่างหนัก และแบกรับภาระทั้งทางร่างกายและสุขภาพจิตอย่างมหาศาล ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้สุขภาพของเขาทรุดโทรมลงในที่สุด นี่คือการแสดงออกถึงความทุ่มเทอย่างสุดชีวิต และความมุ่งมั่นในการบรรลุเป้าหมาย แม้จะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมายก็ตาม และยังเป็นแบบอย่างของปรัชญาการเป็นผู้นำที่แท้จริง ที่ทุ่มเทเพื่อส่วนรวมอย่างแท้จริง ในชีวิตของเราก็เช่นกัน เมื่อเราตั้งเป้าหมายอะไรไว้ แล้วไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง แทนที่จะโทษจังหวะชีวิต หรือโทษปัจจัยภายนอก ขงเบ้งสอนให้เรามองย้อนกลับมาที่การกระทำของเราเอง อะไรคือสิ่งที่เราควบคุมได้ อะไรคือสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีกว่านี้
นี่คือปรัชญาแห่งการพัฒนาตนเองอย่างแท้จริง ที่ไม่ใช่การนั่งรอให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่หวัง แต่เป็นการลงมือสร้างความหวังนั้นด้วยมือของเราเอง และไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร การที่เราได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว นั่นคือชัยชนะที่แท้จริงของชีวิต บทสรุป สร้างวิสัยทัศน์ชีวิตด้วยมือเราเอง ทำไมขงเบ้งถึงเชื่อในจังหวะแห่งชีวิต แต่ยังคงวางแผนอย่างไม่หยุดหย่อน คำตอบไม่ได้อยู่ที่การเลือกเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการเข้าใจถึงความสัมพันธ์และการทำงานร่วมกันของทั้งสองสิ่งนี้ สำหรับขงเบ้ง จังหวะแห่งชีวิต หรือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ โอกาส ขงเบ้งยอมรับว่ามีบางปัจจัยที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของมนุษย์ เช่น สภาพอากาศที่ไม่คาดฝัน เหตุการณ์เหนือความคาดหมาย หรือแม้แต่บุคลิกภาพบางอย่างของบุคคล เช่น ความเชื่อมั่นของกวนอู เขามองว่านี่คือสิ่งที่ต้องยอมรับและทำความเข้าใจ นี่คือการสอนให้เรายอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต และเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับมัน การลงมือทำหรือสิ่งที่ควบคุมได้ความพยายามของมนุษย์ แม้จะยอมรับในจังหวะแห่งชีวิต แต่ขงเบ้งก็ไม่เคยหยุด วางแผนเตรียมการหรือลงมือทำอย่างเต็มความสามารถ เพราะเขาเชื่อว่าการลงมือทำคือหนทางเดียวที่จะสร้างโอกาสสูงสุด และบรรลุเป้าหมายที่อยู่ภายใต้การควบคุมของตนเอง
นี่คือการตอกย้ำถึงพลังแห่งการกระทำที่อยู่ในตัวเราทุกคน ดังนั้นแทนที่จะเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่ง ขงเบ้งใช้ชีวิตอยู่บนหลักการที่ว่า จงทำในสิ่งที่มนุษย์พึงกระทำอย่างเต็มที่ที่สุด แล้วผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับจังหวะแห่งชีวิต เขาไม่ได้นั่งรอให้จังหวะชีวิตกำหนดทุกสิ่ง แต่เขาพยายามสร้างวิสัยทัศน์ของตัวเองให้ดีที่สุด ในกรอบที่จังหวะชีวิตกำหนดไว้ เรื่องราวของขงเบ้งและสามก๊กไม่ใช่แค่เรื่องเล่าจากอดีต แต่เป็นบทเรียนที่ยังคงร่วมสมัยและทรงพลังสำหรับผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นผู้นำที่ดีขึ้น การคิดอย่างมีกลยุทธ์ หรือแม้กระทั่งการดูแลสุขภาพจิตให้แข็งแกร่ง ในวันที่จังหวะชีวิตไม่เป็นใจ ตลอดจนเป็นแบบอย่างของผู้สร้าง และนักบริหารที่ทิ้งมรดกทางความคิด และการปฏิบัติ ไว้ให้คนรุ่นหลังศึกษาไม่รู้จบ สุดท้ายแล้ว ชีวิตของเราก็คือการเดินทางที่เราต้องเผชิญหน้าทุกวัน จังหวะชีวิตอาจนำพาเรามาในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน แต่การลงมือทำอย่างเต็มที่ด้วยปัญญา ความมุ่งมั่น และความเข้าใจในธรรมชาติของการเติบโต จะเป็นกุญแจสำคัญที่นำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง